กินข้าวปุ้นจ้า พี่น้อง ข้าวปุ้นในกระมังนะจ๊ะ มีใบตองรองนะจ๊ะทุกคนจ้ะเทน้ำยาลงไปจ้า กะทิไก่จ้า ด้วย นี่น้ำยาหวานนะจ๊ะทุกคนใส่ลงไปเลยจ้าผสมกันจ้าอร่อยนะจ๊ะทุกคน เจ้าอร่อยจ้า ขายประจำนะคะทุกนัดเลยนะแล้วก็มีที่ ขายที่วัดอะไรนะทุกคนนู้นนะวัดห้วยใหญ่นะคะเจ้าประจำนะคะอร่อยมากเลย ใส่ผักลงไปจ้ะทุกคนนี่จ้ะ ผสมเลยจ้ะมีทุกอย่างในนี้นะจ๊ะทุกคน ถั่วงอกแล้วก็ถั่วฝักยาว ผักบุ้งต้มนะคะแล้วก็ผักกาดดองด้วยนะคะทุกคน นี่จ้า ไม่ได้นี่จ้า แมงลักจ้ากับผักชีลาวจ้าทุกคน มากินด้วยกันนะจ้าพี่น้องจ้านี่ เราดัดแปลงนะจ้าใบตองจ้าทุกคน ที่นี่ไม่มีจานนะคะที่บ้านนิบาน่านะทุกคนนะนะคะกินอยู่ด้านนอกนี่จ้ากินเสร็จดิฉันก็จะ ดูต้นไม้อะไรนิดหน่อยนะคะทุกคนมานี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะกินแล้วดิฉันก็นอนนะจ๊ะ แล้วก็ตื่นมาก็กินอีกรอบนะจ๊ะทุกคน <laughs> จ้านี่จ้าขนมจีนจ้าแซ่บๆด้วยกันจ้าทุกคน จ้ามามากินด้วยกันนะจ๊ะพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกคน มาจ้า กินขนมจีนด้วยกันนะจ้านี่ กินในกระมังมีใบตองรองแบบนี้นะจ๊ะทุกคนเพราะว่าอะไรคะที่นี่ดิฉันไม่มีจานนะคะทุกคนโอ้โห กลายเป็นขนมจีนกระมังนะจ๊ะพี่น้อง ขนมจีนกระมัง น้ำยาแบบ น้ำยา กะทิไก่แล้วก็น้ำยาถั่วนะจ๊ะ อืม อืม อร่อยมาก ทุกคน อืมกินแบบนี้นะ มันแซ่บจริงๆนะจ๊ะ นี่จ้าทุกคน จานไม่มีเราก็มีใบตองรองในกระมังแบบนี้นะจ๊ะ อืม อืม แซ่บมากเลย เผ็ดแซ่บนะคะออกหวานหวานน้ำยาถั่วหวานหวานนะคะทุกคน มาแซ่บด้วยกันจ้า อืม อืม ลูกชิ้น เจ้านี้แบบเจ้าอร่อยนะคะทุกคนอร่อยมากนะคะ รสชาติกลมกล่อมมาก อืม อืม ใช้ส้อม อืม มาเลยจ้ามาจ้ามาจ้าเห็นไหมจ้าเห็นบอเห็นบอทุกคนมาจ้า อืมกินก่อนจ้าค่อยทำงาน อืม อืม อืมลูกชิ้น อืม ทุกคน ขนมจีนจะให้แซ่บ คำใหญ่ๆจ้ะทุกคน นี่นะจ๊ะ กินแล้วก็คิดถึงอะไรจ๊ะทุกคน ดิฉันคิดถึงน้ำยาขนมจีนโคราชจ้ะเขาเรียกว่า ขนมจีนประโดกนะจ๊ะเนาะแถวแถวอะไรอ่ะ น้องไผ่อะไรจะอร่อยมากเลยจ้ะ อืม อืม แซ่บจริงๆนะจ๊ะทุกคน นานๆจะได้กินทีนึงค่ะนานๆจะมาตลาดนัดนะคะทุกคน อืม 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 ทุกคน มีเลือดแล้วก็ลูกชิ้นนะคะ อืม กินเป็นกะละมังนะจ๊ะ ทุกคน กินเป็นกะละมังอย่างนี้เลย แปดสิบบาท หนึ่งกะละมังนี้จ้ะ พี่น้อง อืม แซ่บน้ำยาแบบเผ็ดๆหวานๆนะจ๊ะทุกคน ทุกคนดู อืม อืม กินมูมามขออภัยนะจ๊ะพี่น้อง กินอัดขนมจีนมันต้องมูมามนะจ๊ะคำใหญ่ๆมันถึงแซ่บจ้ะ อืม จิ้งไก่ อืมทุกคน อืมแซ่บอีกสักคำสองคำเลยจ้ะ แปดสิบบาทอิ่มพุงกลางเลยจ้ะพี่น้อง อืม กินเป็นกะละมังแบบนี้เลยจ้ะแซ่บ อืม ผัก มีนี่นะจ๊ะมะระนะจ๊ะทุกคนมะระ ไม่ได้ตั้งใจใส่กะละมังนะจ๊ะที่นี่ไม่มีจานนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าเอาไปบ้านโน้นหมดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องซ่อมนู่นนี่นั่นเยอะนะคะก็เลยต้องขนไปหมดนะจ๊ะทุกคนบ้านนี้ไม่มีจานนะจ๊ะ อืม อิ่มอิ่มจุกจุก เสียงรถได้ยินไหมคะทุกคนรถที่นี่วิ่งเร็ว แซ่บ น้ำยาสองอย่างรวมกันนะแซ่บ ลองดูนะจ๊ะกินแบบนี้นะจ๊ะแซ่บทุกคน อืม อืม อือหือ ทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวจะขอทานต่ออีกนะคะแล้วก็ คลิปจะยาวเกินไป ไปก่อนจ้ะทุกคนบ๊ายบายจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้ะ กินเลอะเทอะมูมาขออภัยนะจ้าบ๊ายบาย